โต๊ะเก็บผัก ไม่กอง นี่พี่ไก่ชอบใช่ไหมคือนะ ใช้กรรไกรปุดเด้ สดมากๆเลยจ้ะ ดกมากอะดูดิ
โอ้
ดก
เก็บเลย
หมดแล้วยัง แล้วพริกเนี่ย มีความสุขเนาะเก็บผักเนี่ยเนาะ
อืม
เพราะไม่งั้นมันก็จะตายหมด ดูดูต้นนี้เนี่ย
เห็นสีแดงไหม
นี่เหรอ
อืม
ต้องแบ่งให้พี่ไก่แล้วเนี่ย
อ่า
ไม่หมดอ่ะ พี่เหมียวก็คือเอาไปทำผัดหมูไปแบ่งให้พี่เหมียวด้วยกัน อันนี้ยังไม่แก่แน่ๆเลยมันไอ้นี่
รอให้มันแก่ก่อน จะได้อยู่กับเรานานๆน่ะ
มีมะเขือด้วยเนี่ย อุ้ย ไหนวะเห็นลูกมันใหญ่ๆนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยคันคาย
<laughs>
เดี๋ยว อุ้ยมันเหนียวจริงว่ะ เอ้ย นี่ เท่าพี่เหมียวไปวันนั้นอะ นี่
Oh my.
ใหญ่ไหมดูหน้าหนูสิ นี่ผักสดๆนะคะผักสดๆนะคะนี่ ผักสดๆจ้า อันนั้นหนึ่ง เฮ้ยมีสองลูกเลย นี่อีกลูกนึง My God นี่ นี่ลูกหนึ่ง
Oh my goodness.
ไม่ง่ายนี่ มะเขือ ก็มีข้างใน
อย่าลืมพริกขี้หนู
โอ้
ดูดิ
นี่ของไอ้จอยมัน
ของพี่ก็เป็นแบบนั้นแหละ
นี่อันนี้หนูว่าจะขุดใส่กระถางอะเนี่ย ของจอยเนี่ย อันนี้ต้นสองต้นเนี่ย
เขาขุดก็ยังไม่ออก
อันเนี้ยดูดิ มันหลุดมายังไงก็ไม่รู้
อืม
เฮ้ยมีพริกด้วย
ก็ใช่ไง
นี่ดูต้นนี้
ว้าย
ให้ดูอันนี้
ว้าย
แค่นี้นะ แต่ดู
ว้าย อันนี้ตอแหลกว่า
แหลกกว่า แหลกก็เจ้าของก็พริกที่บ้านนี่แหละค่ะ
<laughs> อีกต้นอีกลูกหนึ่งข้างในนู้นต้นใหม่
ไหน
นู่นอีกต้นหนึ่งถัดไปนั้น แดงแล้วน่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ยไม่เห็นนะเนี่ย เพราะมันเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ย
อืม โอ้ยเพลง
มันใช่เลยมันมะเขือจ้า
ใช่ เพลงรุ่นเรา สอง
นี่ก็มะเขือ นี่ลูกโอ้ยลูกเบลอเลยเนี่ย
อืม
คือถ้าล้วงยิ่งล้วงยิ่งเจอ
โหระพาก็ปล่อยให้มันแก่อย่างนั้นแหละ ให้เม็ดมันลง
นี่หนูปล่อยเลยไอ้พวกนั้นเพราะว่าอันนั้นมันเก็บไม่ได้แล้วไง
ขึ้น แน่นอน อืม
เมียพี่ไก่เอาไปกินนะมะเขือเทศมะเขือเนี่ยเพราะหนูไม่กินมะเขือ
เอาค่ะเอาเอา
เดี๋ยวเอามาใส่
โอ้ย
เป็นออนออนซอนเนาะ
แกงเขียว แกงเขียวหวานเลย เย็นนี้
พริกอันนี้น่าจะเอาไปผัดหมูปะ
แกงเขียวหวาน พริกก็แกงได้
ฮะ
พริกก็แกงได้
แกงอะไร แกงอะไร
ก็ใส่แกงเขียวหวาน
ใช่เหรอ
อืม แต่พี่อ่ะ ถ้าเป็นพริกแบบนี้พี่กินสด พริกไม่ พริกไม่เผ็ด กินเป็นผักเลย แล้วก็เอาไปเผาไปทำไอ้นั่นอ่ะ ทำย่างอะ ย่างกินกับผัก
ที่บางทีเรามองไม่เห็นมันนะเนี่ย
ไม่เห็น เขาซุกซ่อน
ก็อย่างอันเนี้ยหนู
แม่ต้องดูดีๆอืม
เนี่ยอย่างอันเนี้ยหนูมองไม่เห็นมันแตงไทยหนูเนี่ยอุ้ยนี่ลูกนึงนี่ว่านี่
ว้าย
แล้วเราคิดว่าจะไม่ได้กินนี่แล้วก็มาเจอวันนั้นแบบตกใจเลย
โอ้ ย
เดี๋ยวมะเขือต้นนี้มันต้องมีลูกแน่เลยพี่
อืม
มันโดนแบบว่ารวมเนี่ยหนูต้องไอ้ที่มันแบบหนูกลัวว่าถ้าหนูถลกไอ้ถกมันออกเนี่ย
ไม่มี มันจะตาย
มันจะไปโดนต้นอื่นไงหนูไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหน
อืม อุ้ยพริก อันนี้ก็เผ็ดไหม หรือว่าไม่เผ็ดเหมือนปีที่แล้ว
ไม่เผ็ดพริกนี่ไม่เผ็ด
อืม เอาไปทำพริกหนุ่ม
โหระพาเริ่มเหลืองแล้วอะ
กะเพรา
อันนี้อันนี้กะเพราแดงนะ
กะเพราแดงมันเลยแดง
ปล่อยมันแล้วเนี่ย
อืม
คือตอนนี้คือปล่อยแล้ว
เดี๋ยวโหระพาพี่ พี่เล็มๆไปใส่แกง
นี่ กระถิ่นพี่อะ
อื ม
หนูเลยปล่อยไว้
ปล่อยอย่างนั้นแหละ
เออมันไม่ตายหรอกเนาะที่จริงเราใส่กระถางไว้ในบ้านมันจะเป็น
อืม ใช่หน้าหนาวใส่กระถางไว้ในบ้าน
หนูว่าหนูจะเริ่มเอาใส่กระถาง
นี่นี่มะเขือเทศอย่าอย่าไป
เฮ้ย
อย่าดูถูกมัน
พริก พริกอันเนี้ยมันแก่แล้วใช่ไหม
ยังไม่แก่
หรอ
อืม ของตัวเองมัน
ดูนี่แล้วมันออกโคนต้นเว้ย
จำได้ไหมตัวเองซื้อพริกแดง เพราะฉะนั้นต้องรอให้มันแดง
หรอ
อืม
นี่เฮ้ย มันติดกันก็ไม่
แม่ มาเก็บมะเขือตอแหลนี่หน่อย ดู
มันมีแค่นั้นเอง
มันดก
มันดู
อ๋อมีอันเดียว แต่มันดก
ใช่มีอันเดียว
ดกจน
มันเหมือนคนนอนไปกับพื้นอะ
โอ้ my god อันนี้ก็ อันนี้ก็ตำส้มตำอร่อย ไปเดินนำเลยแม่
<laughs> เก็บส่วนออกแล้วขำต้นอันนี้จะไปแต่งใครอะต้น
ยายเขาเห็นหลังอย่างนี้นะ
ต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพด ข้าวโพดเลยไม่ได้กินเลยอุตส่าห์ขึ้นตั้งต้นหนึ่งเนาะ
แต่รอกิน สุดท้ายมะเร็งมากินก่อน
มันเลงกินข้าวโพดก่อนเลย
สั่งมาก ขึ้นตรงนี้เหรอ
แม่นแล้วจ้ะ อุ้ยฟ้าสวย คนทำวันนี้มีพี่ไก่มาช่วยแรงนะคะ
คนทำสวน
คนทำสวนขึ้นมาสวย
รูนี้หรือรูนี้คะ
ขึ้นข้างบนได้เลยค่ะตรงไหนก็ได้ที่ขึ้นได้อะ วันนี้ฟ้าสวยจัง หญ้าก็เขียวดีจังเลยไม่มีรอยไหม้เลยอ่ะ
โนโนโน ถ้าพี่ปล่อยนี่หมดเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ลังจะไปแล้วนะลังจะไปแล้วนะ ลังจะไปแล้วนะ
อย่านะตัวเองตัวเองต้องอยู่กับที่นะ คนรักก็สวย
<laughs> นี่นะมีเครื่องทุ่นแรง โอ้ย เดี๋ยวเขาทิ้งตรงไหนวะเดี๋ยวหนูจะดูก่อน ไม่ใช่ว่าจะซิงซีสัวได้เลยเนี่ย คุณพ่อแกโยนไว้ตรงไหนเดี๋ยวหนูหาก่อน เราต้องหอบไปแล้วล่ะเดี๋ยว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 หนูหาที่เดินย่างเข้าไปก่อน
นี่ไงจะยากอะไร
พี่เหยียบต้นไม้ <laughs> พี่เหยียบต้นไม้เล็กตาย
ไม่เหยียบมันรอด เชื่อพี่นี่
เออ อ๋อแกโยนไว้ฝั่งนี้
นี่ไง
เออแกโยนข้ามฝั่ง <laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> ข้างหลังเป็นจำได้ไหมที่หนูตัดใบใบไม้ข้าวโพดได้พี่อ่ะ
อืม
เนี่ยแหละหนูก็ข้ามไปตัดของเขามา
ยากอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวบ้านหนูมันไม่มีป่องออกไปเว้ยป่องเอิญป่องเอิญป่องออกไปเว้ยหนูไปเอาบ้านไม้นู่นน่ะข้างบ้าน
อืม
ข้าวโพดต้นข้าวโพดต้นข้าวโพด
อย่านะอย่าทำอย่าอย่าหาทำ
นี่น้ำก็มีล้างเห็นไหมมีครบเลย
อืม กางเต็นท์ได้เลยอ่ะ
ฟืนก็อยู่ข้างหลัง
ขอมากางเต็นท์นอนสักคืนได้ไหม
มาเลย
มันจะมีหมีไหมวะ กลัวเห็นหมี
<laughs> มันจะเห็นหมีอื่นน่ะดิ
น่ากลัว สวยงามมากขอต้อนรับสู่รีสอร์ทโรบิน ดอกไม้ในความภาคภูมิใจของบอส
บานบานเท่าหน้าหนูเลยอะคิดดู ความแบบนี่คือแบบความภูมิใจของเจ้านายหนูมาก ว้าย
ระวัง แดง
ใหญ่เท่าหน้าพี่ไก่เลยอะคิดดู เขาภูมิใจมากกับดอกไม้ของเขาเนี่ย
ดีนะแตนไม่ต่อยเมื่อกี้ มีหลายสีด้วย
ภูมิหนูก็ไม่รู้จักเขาหรอกหนูไม่ได้ดูไม่ได้อะไรกับเขาเลย
ต้นอันเนี้ยสวยที่บ้านเราแพงๆนะตัวเอง
ต้นอะไร
เนี่ยเนี่ยดอกเป็นพุ่มๆเนี่ยกลับมาแล้วนู่นคุณพ่อ
โอ้ ทิ้งต้นไม้ ทิ้งของ
มุดแต่คอนโท
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนางจริง